วันนี้มาบ้านสวนวังน้อยนะครับผมมาเยี่ยมคุณยายนะครับผมกับเสื้อกีฬาอินเทนสีแดงเท่ๆนะครับผมพิกัดที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนะครับผม ก็มาดูผลไม้ที่ปลูกไว้นะครับแล้วก็ดอกไม้นะครับผมก็ถือว่า งอกงามดีนะครับผมดอกไม้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก่อนจะกลับนะครับผมมีภารกิจพรุ่งนี้เช้านะครับผมสี่ภารกิจ ก็นัดเขาไว้แปดโมงเช้านะครับก็ไม่ได้ค้างนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวมาไม่ทันนะครับผมก็ กลับเลยนะครับผมประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผมก็ สี่ห้าโมงนะครับก็เดี๋ยวไป แวะเติมน้ำมันนะครับผมที่ปั๊มปตทครับแล้วก็เดินทางกลับเพราะว่าพรุ่งนี้มีภารกิจแปดโมงเช้า ก็ถือว่ากลับเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าตื่นหกโมงมาไม่ทัน เดี๋ยวโดนปรับนะครับผมก็ถือว่าวันนี้มาเยี่ยมคุณยายนะครับคุณยายอยู่บ้าน คุณ